สวัสดีครับ วันนี้เรามาเข้าสู่องค์ความรู้ที่ 9 นะครับ ก็ เป็นการ แสดงท่าทางต่างๆ กิริยาทางต่างๆ ในโขนตอนยกรบนะครับ ของตัวละครมีหนุมาน พระราม พระลักษณ์ ทศกัณฐ์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน ตัวทศกัณฐ์นะครับว่า ทำท่าอะไรบ้างนะครับ ตีบทอย่างไร การรบอย่างไรนะครับ ตั้งแต่แรก นะครับ ยันหนีเข้าฉากนะครับ ก็คือออกมาทำแสดงการแสดงนะครับ แล้วก็หนีออกจากฉากไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ จับอาวุธของทศกัณฐ์นะครับ ทศกัณฐ์นะครับ ก็จะมีศรนะครับ คล้ายๆพระรามนะครับ อันนี้ศรเก่าหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ เพราะว่าเล่นมาเยอะนะครับ ก็ถ้าศรเก่าหน่อยนะครับ ก็ มีความหมายว่าใช้งานมาเยอะนะครับ ก็จะไว้ใช้ตีนะครับ ก็คือใช้ฟาดฟันในการสู้รบนะครับ เป็นศรแบบนี้นะครับ ทศกัณฐ์นะครับ ก็จับศร มือ นะครับ มือขวานะครับ ทศกัณฐ์จับมือขวานะ ต่อไปนะครับ ทศกัณฐ์จับมือขวา จำได้ไหมครับว่า EP องค์ความรู้ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ครูบอกทับไหนเป็นอยู่ทับไหนอ่ะ ใครจำได้ไหม น่าจะ1ใช่ไหมครับ องค์ความรู้ที่1ไหม ว่า หนุมานทัพพระพาทัพพระรามจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนทัพ ลงกาหรือทัพทศกัณฐ์ทัพยักษ์ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ทีนี้การออกท่าของทศกัณฐ์ก็จะ เป็นการแสดงแบบนั่งราชรถมาหรือ พูดกันภาษาชาวบ้าน ถ้างบเราน้อยหน่อยก็เดิน ออกมาประทะทัพนะครับ การเดินออกมาของทศกัณฐ์นะครับ ที่ครูเคยสอน อีกองค์ความรู้ที่4กับที่5ไปนะครับ ของยักษ์เนาะ ก็เต้นหน้ากับหน้ากับหลังนะครับ ก็เต้นคล้ายๆกันนะครับ การจับศร นะครับจะแบบนี้นะครับ มือแบบนี้นะครับ การเต้นออกมานะครับ โค้ชเขาจะ เอาศรไว้ข้างหลังนะครับ ยกนะครับ ยกเท้าซ้ายเต้น ออกมากับเสนายักษ์ นะ บางคนก็จะขัดข้างหลัง บางคนก็เป็นแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับ เต้นออกมานะ พอถึงปุ๊บ เก็บ ลิงจะหันหลัง ยักษ์จะหันหน้า จำได้ไหมครับ ที่สอนไป นะ เก็บ นะครับ ปุ๊บ พอเสนายักษ์ถึงปุ๊บ มือขัด ยืน มอง มองนะครับ ยิ้ม ยิ้ม นะครับ สั่งเสนายักษ์ นะครับ เรียก เฮ้ย ยกทัพ ไป นะครับ ยกทัพไปนะ ยกทัพไป นะครับ ฆ่า มัน ให้ตาย นะครับ ยิ้ม นี่ท่าทศกัณฐ์นะ ยืนเอาใหม่ นะครับเรียกใหม่ตั้งแต่แรกนะครับเรียกใหม่นะ เรียก เฮ้ย ยกทัพไป ฆ่า มัน ให้ตาย ยิ้ม ยิ้มมือตั้งวง พอ ปึ๊บมองขยับมอง แบบนี้นะครับ อันนี้คือ แรกๆนะครับ มาต่อกันครับ เดี๋ยว พอทารกเสร็จปุ๊บ พอ ปึ๊บ ลิงเข้า นะครับพอเขาลบกันเสร็จแล้ว นะครับเราตั้งเงื้อเลย นะครับ เห็นไหม เงื้อครับ เก็บฟาด1 2ฟาดลิงนะครับ ฟาดลิง1 2ปัด9 9เหยียบ อันนี้ขึ้นลอยสูงนะนักเรียนขึ้นลอยสูงนะ ดูใหม่ นะครับ พอเสนายักษ์เข้าแล้วปุ๊บเราเข้าหนุมาน นะครับ1ปัด2ปึ๊บ9ตั้ง นะครับฝั่งนี้จะเป็นพระลักษณ์นะครับหนุมานจะอยู่ตรงนี้นะครับพระรามขึ้นลอยสูงนั่นเองพอเห็นภาพไหนขึ้นลอยสูงนะ สูงปุ๊บทศกัณฐ์ตี1ตีพระลักษณ์นะครับตีพระลักษณ์1หมุน9 ต่างคนต่างจับศรของพระรามพระรามจับศรของทศกัณฐ์ทศกัณฐ์จับศรของพระรามไปศร นะครับจับศรแล้วเท้าเตะหนุมานรับเท้าเราไว้ นะครับ พอเตะเสร็จปุ๊บถอย ฟาดหนุมาน1 2ฟาดพระราม1 2นะครับ ได้ไหม แบบนี้นะ ทำภาพให้ดูใหม่ทีนี้ ตะกี้หันหลังให้ดูนะอันนี้เป็นหันหน้า ดูนะครับเข้า ปึ๊บ1 2นะครับ 9นะครับตึ๊บ ขึ้น เป็นอย่างนี้ ท่าแรกจับแรก อันนี้มือของทศกัณฐ์อันนี้มือของ ยักษ์ นะ เตะเท้า อย่างนี้นะครับ เตะเท้าอย่างนี้นะได้ไหมเอ่ย เอาใหม่ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มของทศกัณฐ์ใหม่นะครับ เสนายักษ์ไปแล้วนะลบเสร็จแล้วแยกออก นะครับ ตะกี้เรามองใช่ไหมเปลี่ยน เตรียมเข้ารบ กับหนุมานนะครับเข้า 1ฟาด ปึ๊บ ปึ๊บจีบ เตะ นะ เตะนะครับ ตีพลัก 1หมุน จับศรพระราม เตะอีกทีหนึ่งนะครับเงยหน้าขึ้นต่อไปออก ตีลิง1 2 1 2ฟาดพระราม1 2ฟาดพระลักษณ์1 2เลาะเลาะ เลาะเลาะเลาะแบบนี้กับหนุมาน เลาะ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 ฟาด ปึ้ง ขยับ ขยับชี้ เรียบ มา ปึ๊บพระรามกัน ขยับ นะครับ ต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องเลยนะ เรียบ อันนี้ท้ารบกับพระรามนะครับ โอ้ ยก ข้า มึง ให้ตาย บัดหน้าหน่อย เชิดเชิดนะครับบอกว่ายักษ์มีความองอาจเชิดเชิดอะแต่จริงๆรู้ตัวเองแพ้แหละแต่จะทำให้มันดูแบบ กูที่เก่งอะไรอย่างเงี้ย แบบเชิด มองปุ๊บไม่กลัว พอเขาบอกไม่ฆ่า กลัว กลัวนะครับ มาชี้ นะชี้ นะ ปึ๊บ เงื้อกับพระราม เงื้อนะครับ ยืดยุบ ฉายสอนฉายสอน หนึ่ง ฉายสอนนะ สอง ถอยออกมา มือตั้งขึ้น ยืบยกเท้าซ้าย เก็บ ตี หนึ่งสอง จับท่าหนึ่ง ยก ยืดกระทบ ปึ้งนะครับ ดันหนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยกเก็บ เราถอยไถไปก่อนนะ เราดันพระรามไปก่อนนะครับ ก้าวเท้า ขวา ยกซ้ายวาง ยืดยุบยกเท้าซ้ายมาเก็บ ก้าวเท้าซ้ายยกขวา ยืด ยุบ ตีปึ้ง จับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ขยับ เหยียบ เหยียบพระราม นะครับเหยียบพระรามแขนตึงนะครับมืออยู่นี่นะ ยืดยุบ พลิก อันแรกอย่างนี้ก่อน อันแรกเอาศรลง อันที่สองเอามือขึ้น ตั้งเหลี่ยมไว้ ยืด ยุบ ตี หนึ่งสอง ตี หนึ่งสองสามสี่ห้า หก นะครับหกไม่เจ็ดนะ เจ็ด ยก เก็บ เก้า ไป เดิน นะครับ ยก ละลักนะปึ๊บ9 1ยก 2ตั้ง3นะครับไป ตี1 2ขึ้นลอย ขึ้นลอยตั้งไว้ เดี๋ยวค่อย EP 8ค่อยสอนการขึ้นลอย เดี๋ยวค่อยต่อที่ขึ้นลอยนี้ที่เราดูไปนะครับ EP 8นะ ขึ้นลอยปึ๊บ นะครับลงตีไม้6 1 2 3 4 1 2 3 4 5เอาใหม่ พอลงปึ๊บ ลงฟาดเลย1 2 3 4 5 6นะครับ ไป เหมือนเดิม ย่อเหลี่ยม1 2 3ฟาดปึ๊บ ถอย ถอย หนุมานมากันนะครับ ถอย ชี้ มาเรียกมา ปึ๊บพระรามเข้าอีกทีหนึ่ง ปึ๊บยืดยุบ เก็บ ตี1 2เห็นไหมนักเรียนดูไหม ทศกัณฐ์ย่อตลอดย่อเหลี่ยมตลอดนะ1 2 9ขึ้นลอย ลอย1นะ ปึ๊บแล้วเอามาเกี่ยวลอย3นะครับ วงอย่างนี้ ปึ๊บฟาด1ตี ถอย ยักษ์แพ้แล้วเห็นไหมครับตึ้ง ตึ้ง เซ ที่ครูสอนไปท่าโศก นะเซ เซนะครับเซอันนี้ขอไปไวหน่อยนะ เซ เซเสร็จปั๊บ แงนใจ เรียกพระราม เฮ้ย พรุ่งนี้ ค่อยมาลบกันใหม่ ที่นี่ ปึ๊บ เรียกเสนายักษ์ ปึ๊บ ไปเข้า ลง กาแพ้แล้วนะครับ มอง มองสะบัดหน้า ปึ๊บ ตั้ง ยืดยุบเก็บ เห็นไหมครับจะแตกต่างกัน นะครับ ตอนแรกเดินออกมาเต้นออกมาพอจะกลับเหมือนเรารีบไงเราแพ้แล้วกลัวตาย นะครับกลัวตาย กระทืบ ปึ้ง ชักแป้งผัดหน้าเข้า อันนี้คือ ท่าของทศกัณฐ์นะครับตั้งแต่แรกยกรบนะอันนี้สอนแบบฉบับย่อนะเข้าใจง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ของอันที่3นะครับของพระรามพระลักษณ์นะครับว่าเป็นยังไงครับ ครับเรามาเข้าสู่องค์ความรู้ที่9นะครับ ตัวหลักๆของนักแสดงว่าทำอะไรบ้างนะครับตอนแรกก็สอนทศกัณฐ์ไปแล้วใช่ไหมครับนะ ต่อไปนะครับ จะบอกว่าทศกัณฐ์ปาวนาสูรมโหธรเนี่ยทำท่าคล้ายๆกันนะครับแค่ท่าคล้ายๆกัน ลองลงมาก็เป็นเสนายักษ์นะครับที่สอนไป นะครับต่อไปนะครับ องค์รู้ที่9นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาเป็นตัวลิงหนุมานนะครับหนุมานองคตสุกีบนิลนนท์ชมพูพาน ชมพูวราชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนุมานในตอนยกรบเนี่ยทำยังไงนะครับเริ่มก่อนเลยก็คือหนุมานเนี่ยมีอาวุธตีเพชรเดี๋ยวครูให้ดูตีเพชรของอาวุธหนุมาน นะครับเป็นแบบนี้นะครับ สามง่ามแบบนี้ นะ เป็นแบบแนวนี้นะครับ อันนี้อาวุธประจำกายนะครับที่ นอกจากพระรามจะใช้ศรนะครับ พระลักษณ์ใช้พระขรรค์ลิงทั้งหมดใช้พระขรรค์ ทั้งหมดเลยนะครับมีหนุมานนะครับในพลลิงแค่ตัวเดียวที่ใช้อาวุธตีเพชรเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าหนุมานกันนะครับในตอนยกรบว่า มีท่าอะไรบ้างนะครับก็ คล้ายๆกันเลยเต้นออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การเต้นหนุมานนะครับ เท้าซ้ายยกติดนะครับเต้นออกมา เต้นมากับพลลิงนะครับ ครับ เต้นแบบนี้นะครับเต้นไปเต้นกลับแบบนี้นะ เต้นไปเต้นกลับนะครับ ปึ๊บถึง ทืบขวา เก็บเหมือนกันนะครับ ซ้ายวางยกขวาติดยืดกระทบ ย่อง ขึ้นนะครับคล้ายๆเสนาลิงนะ ปึ๊บแทงมือ แทงมือนะครับแทงมือ หนุมานอาจจะมี เงื้อขึ้นมาหน่อยนะครับ พวกตัวดีนะ เสร็จปั๊บ ถอยซ้ายยกขวาติดยืดกระทบ ได้เห็นไหมว่าเอา พระขรรค์ลง นะครับท่าไหว้นะ พระขรรค์ลงยืดกระทบ นั่ง ไหว้ นะครับ ไหว้แล้ว นะครับ ทีนี้พระรามสั่ง นะพระรามสั่ง พวกตัวดีทั้งหมดไหว้นะครับ หมุนตั้ง ขึ้น1 2 3นะครับ เก็บ นะครับเก็บ อันนี้นะ เรียบ เฮ้ย ยกทับไป กระโดด ฆ่า ฟัน กระโดด ให้ตาย ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะ ท้ารบนะครับ สั่งเสนาลิงนะครับเรียก ยกทัพ ฆ่ามันให้ตายหัวเราะยิ้ม นะครับ มาดูกัน นะ ขึ้นมาปุ๊บ ครับ ขึ้นมาแล้วนะ ตบมือเรียก หัวด้วยนะ ยกยืด เรียก จีบ ยืดกระทบ ยกทับไป ฆ่านะครับ ฟัน กระโดด ให้ตายหัวเราะ ยิ้ม นะครับมอง นี่ทศกัณฐ์มา แบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้นะ ก็คือนี่ทศกัณฐ์ พอเสนาลิง นะครับไปลบ เสร็จปั๊บ นะครับอันนี้หนุมานเข้า นะครับหนุมานเข้าที่สอนไปคลิปที่ ตัวยักษ์ตะกี้นี้ทศกัณฐ์ใช่ไหมครับ อันนี้ลิงเข้า ลิงคอยดูนะครับเนื้อ ถ้าเข้าต้องหันหลัง เพราะทศกัณฐ์เขาจะหันหน้าใช่ไหมครับ แทงมืออย่างนี้ นะ ไปกระทืบปึ้ง กระโดดเลยตี1 2หมุน ตี1 2จีบ นะครับจีบ ปุ๊บ ช้อนมืออย่างนี้ อันนี้ขึ้นรอย1สูง1พระรามจะเหยียบตรงนี้เราขึ้นไป สูง1เอาใหม่รอบหนึ่ง นะ ทศกัณฐ์เข้านะครับทศกัณฐ์เข้า ดู ปึ๊บ ขยับไปปึ้งกระโดดเลย1 2ปึ๊บฟาด1 2จิบ จิบปึ๊บช้อน นะครับช้อน นี้แบบง่ายนะ อันนี้แบบง่ายนะครับนักเรียน โขนจะมีหลายแบบอันนี้แบบให้ฝึกง่ายๆดูง่ายๆนะ ปึ๊บเข้า ปึ๊บ หมุน กระโดดรับทีนึง เห็นไหมครับรอยหนึ่ง งัดขึ้นอย่างนี้ นะครับ รอยหนึ่งงัดขึ้นอย่างนี้ เท้าทศกัณฐ์เขาจะวางอยู่บนนี้ พอหมุนรอยสอง ทศกัณฐ์เขาจะวางขาเราตรงนี้เราจับข้อเท้าเขา แล้วตรงนี้ช้อน ที่รักแร้เขา นะครับ ช้อนที่รักแร้เขานะ พอพระรามลงปั๊บ พระรามจะเหยียบขาเหยียบแขนทศกัณฐ์ ปึ๊บ โดด1 2หันกระโดด1 2เตรียม ตีพระราม1 2ตีพระลักษณ์1 2ใช่ไหมครับเราทำท่าเตรียม แทงมือ เลาะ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  ปึ้ง กันไว้ปึ๊บขยับ โค พระราม มากัน เราถอยหลังลงมา นั่งไหว้ นั่งไหว้ไหว้ ทีนี้เราก็ขยับ เหมือนเดิม ชี้เราสามารถทำได้หมดเลยนะ หัวเราะเกา อันนี้พอเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวตั้งแต่แรกตั้งแต่ ประทับออกมาสั่ง แล้วเคารพทศกัณฐ์ขึ้นรอยสูง1สูง2เข้ามานั่ง นั่งเสร็จปั๊บพระรามชนะ แล้วกระโดด หมอบยังไงเข้ายังไงนะครับ มา เดี๋ยวพูดต่อไปเลยเนาะ เดี๋ยวสอน ไอตอนนั่งไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยวทำทีเดียว พอนั่งเสร็จปั๊บ ลบแล้วนะนั่งเสร็จปั๊บ หัวเราะ ทศกัณฐ์ตายนะตาย ตายนะครับคุยกับเพื่อนตายคุยกับสุขีพนะตาย ดีใจ ปั๊บ พอ ทศกัณฐ์หนีหายฉากไปปั๊บ เรา วิ่งกระโดด โดดเหมือนทำเป็นจะแทงต่อแต่มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ หายปุ๊บ เก็บพระขันไปเก็บตี เหน็บตีเหน็บตีไว้นะครับ ปั๊บ นั่ง นั่งแบบนี้นะ นั่งอย่างนี้นะครับ ไหว้ ปึ๊บ นะครับ ตั้ง ปึ๊บ กระโดด ยกติด ยืดกระทบ ได้ไหม เนี่ยใช้กันบ่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะครับตั้งแต่แรกนะ ถ้าหนุมานในตอนยกรบนะครับ จับพระขันลงมาเลยนะ พระขันลงมาเลย ตั้งไว้ ไป ตั้งไว้อย่างนี้นะ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ เวลาเต้นเสายกเข่าสูงๆถึง ทืบ เกต ยืดกระทบ ขึ้น ปึ๊บ ขยับ ยกยืดกระทบ ไหว้พร้อมกัน รามสั่งหนุมานตัวดีว่าพนมมือไหว้ หมุน ขึ้น เรียบ สั่งนะ ปึ๊บ ยืดกระทบ กระโดด ข้า เจ้า โดด ให้ตาย ยืนดู พอเสร็จปุ๊บ นี่ยังไง รอเข้าเสนาลิงรบเสร็จแล้ว นะครับแทงมือ เข้า กระโดด 1 2 ที ฟึบ ทัน 1 101นะสูง1ลอยสูง1ยืดยุบหมุน โดด ขวาฟึบกัน ลอยสูง2ยืดยุบ กระโดด1 2 1 2ถอยหลังมาพระรามออก ลักออกเลาะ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  ปึ้ง ชี้ คู ปึ๊บพระรามกันนั่ง ไหว้ นี่เห็นไหม ปึ๊บโกรธอะไรต่างๆทำไปที่ตีบทไปนะครับ เสร็จแล้ว ปั๊บ ทศกัณฐ์แพ้ ปึ๊บ โดด ตายแล้วหาย ปึ๊บพระรามสั่ง นั่งตั้งเข่าพนมมือ ไหว้ กลับตัว ขึ้น1 2 3ทำมือแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะ3โดดพิด อก ยืดกระทบ เข้า เป็นไงครับหนุมาน ทศกัณฐ์ไปแล้วหนุมานไปแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือ พระรามพระลักษณ์นะครับเดี๋ยวมาดูพระรามพระลักษณ์กันครับ